ข้าวมาดิ
แล้วไอ้ข้าวลงเดี๋ยวมันก็ออกคู่ เดี๋ยวข้าวลงเห็นไหม
ดูไงทีมนู้นมันก็มีอยู่นะ
ก็ไปออกคู่เดี๋ยวก็ไปเจอทีมนู้นไง
มา
เดี๋ยวธรรมนะก็ออกคู่ไง
ได้
แล้วก็ไปเจอทีมนู้นใหม่
มา
ครบแล้ว เดี๋ยวน้องเจอเดี๋ยวเข้าไปเจอเกมหน้ากัน เกมหน้าทีมพี่เบ่งกันได้ป่ะ
ไม่ ทีมที่หนึ่งไม่ได้หรอ
เดี๋ยวนะ
ทีมที่หนึ่งก่อนทีมที่หนึ่งไม่เล่นเลยทีมที่หนึ่งก่อน
เล่นได้แบบเหนื่อย
น้องมันตกใจเฮีย
ตกใจข้าว เล่นบาสต้องไวหน่อย
อันนี้คือยังไงคือจะให้ไปรับที่นู่นแล้วก็ถ้าจะมาเองนี่คือมายังไงนั่งรถอะไรมา
เอาแก้วตั้ม
รถแท็กซี่มาบ้าน คือโอนไป300
ได้ดีเนาะ
ก็บอกไปรับแล้วกันไม่ต้องโอนไปให้300เนี่ยเป็นค่าน้ำมันดีกว่า
เฮ้ยตีเท่า แม่ตีมาจานของโลก
ไอ้คนนี้ไม่อยู่ของเทพเลยแล้วไม่อยู่ คนตัวเนี้ย ไม่อยู่อ่ะหน้ามันใครคุณ มีแต่ตัวเสื้อแดงคนเดียวเนี่ยไม่อยู่คนเดียว
เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับไปธุระต่อพรุ่งนี้เจอกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับเจอกันเดี๋ยวเจอพรุ่งนี้มาแบบ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาก็มาครับพรุ่งนี้มาครับ
พี่ต่อไปก่อนพี่ต่อ
ครับครับ
เท่าไหร่วะส่งเข้า
สูงมากพี่บอล ลุมนะลุมนะระวัง
เดี๋ยวโอนเยอะมา ข้างหลังผม
ตั้ง โอ้โห
ใครๆเขาก็รู้แหละ
จะส่งอะไรไอ้เหี้ยแต่แม่งจะยิงด้วย
ยิงเลยไม่หมดไม่เป็นไรเดี๋ยวเขา
ไอ้เหี้ยอยู่ตรงนู้นแดดร้อนไม่เอาตรงนี้ดีกว่า
คือเห็นมีข้าวอยู่ไอ้ทำอะไรก็ได้ว่างั้น
ถึงนั่งรู้เยอะ
ข้าวสบายข้าว
ขวาขวาขวาพอต้อง
เดี๋ยวเหนื่อยเดี๋ยวเหนื่อย
ไม่ลงอ่ะพี่
ช่วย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 
กล้ามเนื้อมันแอบไปเล่นเวทกล้ามเนื้อมัน
8
ทีนู้น
พวกเองต้องบล็อกมันออกไป ต้องบล็อกออกไปดันออกไปเออ ไม่ดันออกไปไม่ได้หรอกเออยืนขวางด้วย
เลยเลยต้อง
เองต้องบล็อกสกรีนเดี๋ยวเข้ามา ดันออกไป
สอง
ต้องบล็อกสกรีนออกไป พี่ก่อนที่จะบอกให้มันบล็อกสกรีนอะพี่ต้องสอนวิธีบล็อกมันก่อนเล่นผมเจ็บเลยนะเมื่อกี้เกมเมื่อกี้อะ บล็อกหลังอะบล็อกตัดหลังอะ
บอกแล้ว กูยิงนอกอย่างเดียวไม่เข้าเลย
สามแต้มเกม
ออกโค้ออกโค้ ออกโค้ออกโค้